พนักงานสอบสวนสภ.ปักธงชัยคุมตัวชายอายุ ยี่สิบสี่ ปี คนร้ายฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย เก้า ขวบในพื้นที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาฝากขังผลัดแรก พร้อมคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงและเกรงผู้ต้องหาหลบหนีขณะที่เจ้าตัวรับสารภาพก่อเหตุคนเดียว เหตุที่จะต้องบีบคอจนเสียชีวิตเพราะเด็กร้องส่งเสียงดัง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลเหนือคลองใช้เวลากว่า สามสิบ นาที ควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถยนต์บนถนนเพชรเกษมตำบลปากาไสอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ ตัวรถได้รับความเสียหายทั้งคัน ส่วนพ่อลูกที่นั่งมาในรถหนีออกมาได้ทันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย สาเหตุจากเครื่องยนต์ขัดข้อง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าสั่งเจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด หาตัวกลุ่มคนร้ายที่ใช้อาวุธปืนสงคราม ยิงใส่แฟลตตำรวจสภ.จะกวะอำเภอรามันจังหวัดยะลาได้รับความเสียหายเมื่อคืนนี้ เหตุเกิดเป็นครั้งที่ห้าคาดเป็นฝีมือกลุ่มแนวร่วมสร้างสถานการณ์ในพื้นที่